เ
เรื่องนี้ อืม อะไรดิฮัลโหล ฮัลโหล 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 เออเนาะ บอกวันนี้อยู่ห้องซ้อมนะเฝ้าร้านอยู่
จำเอก ทำเอก นะ
ฮัลโหล ฮัลโหล เออ
แล้วก็เอกค่ะแม่
เราคุยกับแม่นะ
แม่ ทำอะไรอยู่
ทำงาน ทำงานครับ
ต้องมีของเล่นให้ด้วย
ใครซื้อให้
แม่
แม่ซื้อให้ที่ไหนล่ะ
คิดถึงแม่เปล่าเอาคิดถึงแม่ดิ คิดถึงแม่ดิบอกคิดถึงแม่ ร้องเพลงแม่ฟังก่อน เออแค่นี้แหละนะ บายบายแม่ยัง เออ แล้วพ่อพ่อโทรให้โทรเข้าร้านให้ เอ้ยอย่าเพิ่ง เดี๋ยวพ่อทำให้ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ เจ็บ เจ็บ
แม่ทำเป็นคนดี
อ่ะโทรเข้าร้านนะ
นักเรียน
ไปยืนอย่าตกเดี๋ยวตก โทรศัพท์โทร พอแล้วเสียงมันดัง